มีข่าวลือว่าบ้านเช่าหลังหนึ่ง ราคาถูกผิดปกติ และคนที่เคยย้ายเข้าไปก็หายตัวไปทีละคน ไม่มีใครรู้ชะตากรรม แต่ความจริงคือพวกเขากลายเป็นศพในห้องใต้ดิน และฆาตกรก็ยังคงรอเหยื่อรายใหม่อยู่เสมอ กลางหมู่บ้านที่เงียบสงัดแห่งหนึ่ง มีบ้านสองชั้นที่ถูกปล่อยเช่ามานาน แต่ไม่ค่อยมีใครอยากเข้ามาอยู่ เพราะมีข่าวเล่าลือกันว่า บ้านหลังนี้ราคาถูกเกินจริง ทั้งที่ตัวบ้านก็ดูแข็งแรงและสะอาดสะอ้าน เพื่อนบ้านรอบข้างบางหลัง ก็ย้ายออกไปโดยไม่บอกสาเหตุ บางคนที่เคยมาเช่า ก็อยู่ได้ไม่กี่เดือน ก่อนจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เจ้าของบ้านกลับยังยิ้มกว้างทุกครั้งที่มีคนสนใจ เขาเป็นชายวัยกลางคน ชื่อประสิทธิ์ ใบหน้าดูใจดี ท่าทางสุภาพ พูดจาอ่อนน้อม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ใต้รอยยิ้มนั้น คือฆาตกรที่เคยฆ่าคนมาแล้วหลายศพ และทุกศพก็หายสาบสูญไปในบ้านหลังนี้ เมและนนท์ คู่รักวัยยี่สิบปลายๆ กำลังมองหาบ้านเช่าใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตด้วยกัน หลังจากที่ทั้งคู่ทำงานเก็บเงินได้พอสมควร วันหนึ่ง พวกเขาก็มาเจอโฆษณาบ้านเช่า ที่ราคาถูกมากจนเหลือเชื่อ เดือนละไม่ถึง ห้าพัน ทั้งที่เป็นบ้านสองชั้นพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบ เฮ้ย มันถูกเกินไปป่ะเม บ้านใหญ่ขนาดนี้ นนท์พูดและเลื่อนดูรูปในโทรศัพท์ แต่เราก็ไม่ได้มีเงินเยอะนะ ถ้าได้แบบนี้ก็ดีออก เมตอบ ดวงตาเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น ดูสิ เฟอร์นิเจอร์ก็โอเคเลยนะ ไม่นานนัก พวกเขาก็ตัดสินใจนัดเจอเจ้าของบ้าน ประสิทธิ์มาต้อนรับทั้งคู่ด้วยท่าทางสุภาพเรียบร้อย ยกน้ำเย็นมาให้พร้อมพูดคุยอย่างใจดี บ้านหลังนี้สร้างมาหลายปีแล้วครับ อยู่สบาย เงียบสงบ เพื่อนบ้านก็ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลย ค่าเช่าก็อย่างที่เห็น ไม่แพงหรอก ผมไม่คิดมาก ขอแค่มีคนมาอยู่บ้าน แล้วดูแลบ้านก็พอ เมย์กับนนท์หันหน้ามองกัน รอยยิ้มโล่งใจที่เจอเจ้าของบ้านใจดี แต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มของชายตรงหน้า ซ่อนความลับดำมืดไว้ลึกข้างใน ตอนที่คู่รักย้ายข้าวของเข้ามาในบ้านใหม่ ทุกอย่างดูเรียบร้อย บ้านสะอาด เฟอร์นิเจอร์พร้อมใช้งาน แต่สิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจ คือกลิ่นบางอย่าง มันคล้ายกลิ่นอับผสมเหมือนเนื้อเน่าที่เจือจาง เหมือนกลิ่นอะไรเน่าๆเลย เมย์พูดพลางขมวดคิ้ว บ้านเก่ามั้ง เดี๋ยวก็หาย นนท์ตอบ แม้ในใจจะรู้สึกไม่สบายใจนัก พวกเขาจัดของกันจนดึก ก่อนจะเข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า โดยไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น พวกเขาได้เหยียบเข้ามาในรังของปีศาจแล้ว คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่คืนถัดมา เมย์ฝันแปลกๆ เหมือนมีคนมายืนอยู่ปลายเตียง ร่างซีดๆ ดวงตาขาวโพลน สบตากับเธออย่างจ้องเขม็งจนสะดุ้งตื่น เมย์หันไปมองข้างๆ นนท์ยังนอนกรนเบาๆ ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่สายตาของเธอ กลับเหลือบไปเห็นที่หน้าต่าง มีเงาคนบางๆแวบผ่านไป คืนต่อมา พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า เดินอยู่ในบ้านตอนกลางคืน ทั้งที่เขาอยู่กันแค่สองคน เสียงประตูห้องน้ำปิดเอง ทั้งที่ปิดไว้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เมย์ถามว่านนท์ได้ยินเสียงเมื่อคืนไหม นนท์ตอบด้วยหน้าตาซีดเซียว เสียงเหมือนคนเดินใช่ไหม เราก็ได้ยิน แต่คิดว่าฝันไป ความหลอนเริ่มคืบคลานเข้ามาทีละน้อย ไม่กี่วันต่อมา เมย์กำลังทำความสะอาดชั้นล่าง เธอพบกับประตูเล็กๆที่อยู่หลังตู้ เหมือนถูกซ่อนเอาไว้ เมื่อเลื่อนตู้ไป เธอก็เห็นว่ามันคือประตูห้องใต้ดิน เมย์เรียกนนท์มาดู และเมื่อพวกเขาเปิดเข้าไป กลิ่นเหม็นรุนแรงก็พุ่งเข้ามาทันที จนทั้งคู่แทบอาเจียน พวกเขาค่อยๆส่องไฟฉายลงไป เห็นคราบสีน้ำตาลเข้มกระจายเต็มพื้น และรอยข่วนเล็บที่ฝาผนัง เหมือนมีคนถูกขังไว้ที่นี่เลย เมย์พูดด้วยเสียงที่สั่น นนท์ดึงเมย์ออกมาแล้วปิดประตูทันที แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสงสัย และความหวาดกลัว คืนนั้นเอง เมย์ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงครางเบาๆ คล้ายคนเจ็บปวด เธอลืมตาขึ้นแล้วเห็นผู้หญิงผมยาว เปียกชุ่มเลือดนั่งก้มหน้าอยู่ปลายเตียง ทันใดนั้น ร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยดวงตาที่ขาวโพลน เลือดไหลทะลักออกจากปาก ก่อนจะพุ่งเข้ามาหาเธอ เมย์กรีดร้องสุดเสียง นนท์สะดุ้งตื่นคว้าเธอมากอด แต่ผีหายไปแล้ว นนท์ถามว่าเมย์ฝันร้ายหรือเปล่า แต่เมย์ปฏิเสธ เธอบอกว่าเธอเห็นจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นเต็มไปด้วยเลือด ทั้งคู่เริ่มตระหนักว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านธรรมดา แต่เป็นที่สิงสู่ของวิญญาณอาฆาต วันรุ่งขึ้น นนท์ลองค้นหาข้อมูลบ้านหลังนี้ในเน็ต แต่ไม่พบข้อมูลอะไรเลย เขาจึงลองแอบไปถามเพื่อนบ้านข้างๆ แต่คนเหล่านั้นทำสีหน้าหวาดกลัว และปฏิเสธที่จะพูดถึง จนในที่สุด ชายแก่คนหนึ่งกระซิบกับนนท์ว่า บ้านหลังนั้นเคยมีคนหายตัวไปหลายคน เจ้าของบ้านใจดี แต่อย่าไว้ใจเลย ถ้าพวกแกอยากรอด ก็รีบหนีออกไปซะ ก่อนที่จะสายเกินไป คืนนั้น ทั้งคู่เริ่มได้ยินเสียงเหมือนคนถูกลากลงบันได เสียงเล็บขูดกำแพงดังแสบหู พวกเขารีบลงไปดู แต่กลับเห็นร่างซีดของหญิงสาว เต็มไปด้วยบาดแผล เดินโซเซออกมาจากห้องใต้ดิน เลือดไหลหยดเป็นทาง ดวงตาจ้องด้วยความเกลียดชัง เธอขอความช่วยเหลือด้วยเสียงที่แหบ ก่อนที่ร่างจะล้มลง กลายเป็นศพเน่าเปื่อยตรงหน้าพวกเขา เมกรีดร้องลั่น นนแทบทรุดลงกับพื้น ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านก็ดังขึ้น ประสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของบ้านก็เดินเข้ามาช้าๆ ด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว ผมบอกแล้วใช่ไหม ว่าบ้านนี้เงียบสงบ ในมือของเขา มีมีดเล่มยาวเปื้อนคราบเลือด เขามองทั้งคู่ด้วยสายตาที่เยือกเย็น ที่จริง ผมก็แค่ต้องการคนมาอยู่เป็นเพื่อนศพที่นี่เท่านั้นเอง เมย์กับนนท์ถอยหลังด้วยความหวาดกลัว แต่ประสิทธิ์ก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทั้งคู่พยายามหนีออกจากบ้าน แต่ทุกประตูถูกล็อกจากด้านนอก เหมือนว่าประสิทธิ์เตรียมการไว้แล้ว เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วบ้าน เมื่อมีดเล่มยาวถูกเหวี่ยงฟันอย่างโหดเหี้ยม เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนกำแพงและพื้น วิญญาณที่สิงอยู่ในบ้าน ยืนมองพวกเขาอย่างเงียบงัน ขณะที่ชีวิตของคู่รักถูกดับลงอย่างช้าๆ คืนที่เงียบสงัด กลับเต็มไปด้วยเสียงครวญคราง และกลิ่นคาวเลือด ที่ค่อยๆซึมเข้าไปในผนังบ้านหลังนั้น เมื่อทุกอย่างจบลง ประสิทธิ์ก็ยืนมองศพสองร่างตรงหน้า ก่อนจะลากไปเก็บไว้ในห้องใต้ดิน เช่นเดียวกับศพก่อนหน้านี้ เขายิ้มกว้าง ราวกับเพิ่งได้ผู้เช่าใหม่มาร่วมอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่กี่วันต่อมา โฆษณาบ้านเช่าหลังเดิม ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในเว็บไซต์ ค่าเช่าถูกมาก พร้อมภาพถ่ายที่ดูอบอุ่นสะอาดสะอ้าน ข้อความสั้นๆจากเจ้าของบ้านเขียนว่า บ้านน่าอยู่ เงียบสงบ เหมาะสำหรับคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ สนใจติดต่อได้ทันทีครับ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ในห้องใต้ดินของบ้านหลังนั้น กำลังเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกฆ่าอย่างสยดสยอง และฆาตกรยังคงรอผู้เช่าคนต่อไป